หุ้นโรงพยาบาลที่เซียนหุ้นหมื่นล้านเลือกลงทุนจะเป็นหุ้นตัวไหน เรามาดูกันครับกำลังพูดถึงตัวพระรามเก้านะครับโรงพยาบาลพระรามเก้าหรือหุ้น พี อาร์ ไนน์ แล้วก็เซียนหุ้นคนนั้นคือหมอพงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีนะครับปัจจุบันเนี่ยมาถือตัว พี อาร์ ไนน์ อยู่ประมาณสักห้าล้านห้าแสนหุ้นนะครับหุ้นตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่ามาดูกันเลยครับคือตัว พี อาร์ ไนน์ เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวงบการเงินของบริษัทนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่งบการเงินดูแล้วลื่นตามากคือน่าสนใจนะครับเรามาดูสุขภาพของบริษัทนี้ก่อนนะครับมีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้าน แล้วก็มีหนี้สินประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้าน แบบนี้ ดี อี ratio นะครับหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยต่ำมากน้อยกว่า หนึ่ง แบบนี้สุขภาพดีมากโรงพยาบาลนี้โอกาสเจ๊งจะน้อยมากนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูแนวโน้มของกำไรกำไรปี หกสาม เนี่ยสองร้อย ล้านปี หกสี่ เติบโตมาเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ปี หกห้า เติบโตต่อเป็น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน ปี หกหก ลดลงแต่ว่านิดเดียวนะครับ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน แต่พอปีที่แล้วนะครับ ปี หกเจ็ด กำไรเติบโตขึ้นไปอีกเป็น เจ็ดร้อยสิบสอง ล้าน แล้วมีการคาดการณ์ว่าปีนี้ แนวโน้มกำไรจะโตต่อกำไรปีนี้คาดการณ์อยู่ที่ แปดร้อย ล้าน กำไรปีหน้าคาดการณ์อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ ล้าน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ยังมีแนวโน้มในการเติบโตที่สามารถเติบโตได้อยู่นะครับ ส่วนตัว อาร์ โอ อี ดูแล้วโอเคมากเลย จากเดิมเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันขึ้นมาเป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ถือว่าสูงใช้ได้นะครับ ต่อไปคือ Margin หรืออัตรากำไรสุทธินะครับ จากเดิมประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่ายอดขาย หนึ่งร้อย บาท จากเดิมกำไรแค่ เจ็ดถึงแปด บาท ตอนนี้กำไร สิบห้า บาท แสดงว่า Margin ดีมากนะครับ แล้วก็ตัว พี อี ปัจจุบันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบหก เท่านะครับ ยี่สิบหก เท่า ถ้าเทียบกับในอดีตแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่ากลางๆยังไม่ได้แพงมาก คือถ้าแพงมากๆอาจจะขึ้นไป พี อี สามสิบ เท่า พี อี สี่สิบ เท่า ประมาณนี้นะครับ ปัจจุบัน ยี่สิบหก เท่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัว พี บี วี นะครับ อยู่ประมาณสัก สาม เท่ากว่าๆ ก็เป็นเพราะว่า อาร์ โอ อี เนี่ยนะครับ เกิน สิบ แล้วก็ตัวเนี้ยเงินปันผลยังไม่ได้โดดเด่นนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปดูตัวราคาหุ้นของตัว พี อาร์ ไนน์ ก็ต้องเห็นว่าช่วงหลังๆนี้นะครับ ก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้นะครับมีแนวต้านอยู่บริเวณประมาณสัก ยี่สิบสี่จุดสอง ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าผ่านได้จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ ยี่สิบห้า บาทต่อไป ส่วนแนวรับของหุ้นตัวนี้นะครับอยู่ที่บริเวณประมาณสัก ยี่สิบสามจุดสี่ ตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุด ยี่สิบสามจุดสี่ เนี่ยอาจจะมีโอกาสลงได้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ ในส่วนของราคาเหมาะสมเนี่ยต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ